สาวานเขาตีไง
<laughs> ภาษาวัดก่อนติ วัดไปเด้อเกิดติแม่นบ่ วัดที่เกิดที่วัดหาเกิดหาเกิดบ่
อ๋อสมัครที่หลงไป
<laughs>
ธรรมดาของข่อยสับเอามาสร้างวัตถุได้เป็นเจ็ดสาม
โอ้แม่นแม่นแม่นมันถึกน้ำเนาะมันก็บ่เกิดคือเก่าแล้วฝนตกครับมัน
มันไปคือดินใต้เนี่ยจะได้มันว่ามันยังไง มันแซ่บโอ้ต้องที่เราไปว่า
สอนก็สอน
นั่นไปบวกกัน
บ่บ่ได้เข้าเด้อสอนวัดเหรอ
โอ้ยกินดีๆต้นมัน
ไม่ยังเจ้าสอนเจ้าสอนเม็ดเขาสอนหัวกันเหรอ ฮะ สอนเม็ดเขาสอนหัว <laughs> วันกับวันตอนกับตอนตายแล้วตายแล้วโอ้
ไม่ไงอ่ะ มันใหญ่ไว้น้องหวงเนาะ
อืมเฮ้ยตัวหัว เฮ้ยมาเบิ่งกันนะ ลูกอัดเคินลูกอัดนะ
เนี่ยน่ะ
โอ้
โอ้ยมันถ่ายรูปว่ากันยังเพิ่นไม่จับข่อยล่ะ
แจ่มตูรูตีหลี
ถ่ายรูปไหม
แจ่มตูรูตีหลีเด้อพี่น้องนั่นนั่นนั่นเห็นบ่น่ะอันนี้แหละเขาว่านาคือหัวกบขันผู้ลางคนว่า
ลูกออดต้อยไป สอนไปปล่อยดอกมันสิตายเขาสิปั้น
ครับครับครับขันว่านาคือหัวกบก็สิเป็นจังซี่เด้อบ่เหลือเบิ่งนาคือหัวกบนี่มึงกันนี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นจังซี่ล่ะ
ย่านเขาปั้นเขาสิสอนไปปล่อยลงหนอง
ครับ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 แม่นแม่นมันก็สิตายเอาไปกินน่ะพี่น้องไปหมกแซ่บคักเด้อ
แซ่บอยู่อยากได้พันมัน
อ๋ออ๋อครับครับ
แต่ว่าไม่ใช่นี่คนบ่เจ็บพยามันฝาด
ครับผมครับผมโอ้ยก็เป็นผมว่าแต่มีแต่มันมีหน่อยพอเด้อว่าจะหมกเลยดิกินกับข้าวแซ่บแซ่บเนาะ
เขาฮ้อนๆสิ
เขานอนแล้วโอ้ยผมจะเป็นใจเดียวที่สอดไปปล่อยเฉย <laughs> คักคักคัก เอามา เมียบ่น่ะสมเมียบ่ เมียบ่วัดเก่า เอ้อ เมียบ่
ดอกมีเสียงดื่มอยู่
มีเครื่องดื่มอยู่ติโอ้มีมี มี มียาชูกำลังอยู่ติ
แม่น
ผมสะท้อนแสงต้น ไป ก็ไปเบิ่งเจ้าของเด้ออยู่สร้างช้าง Channel เด้อ บ่มาแลงก็มื้ออื่นสิลง
เพิ่งว่าเป็นดอก
ใน YouTube นั่นล่ะ กดเข้าไปพิมพ์คำว่าช้างช้าง Channel นี่ขึ้นรถ เห็นบ่เจ้าว่านของงอกอยู่นี่แล้วมื้อว่ามื้ออื่นก็มื้อฮื้อเอาลง
เบิ่งแล้วอุ้ม อุ้ม
<laughs>
ช่องไหนบอกเขา
ช้างช้าง Channel
ช้างช้างชาแนล
เออภาษาไทย ช้างช้าง Channel ดู ว่าที่ว่านห้างเนี่ยเขาเอิ้น
มาพอดี
นั่นพอดี
น้องกา
<laughs> น้องกา
อันว่าเกิดบ่สุเมธเขาอันฟ้าก็มี
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับเออ บ้านเขาสมัยเก่าโบราณ ไปหม่องใดเห็นแต่เครื่องพ่นกับรถพ่นเด้อพี่น้อง ว่าพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเอาเครื่องพ่น
ลองคนก็ว่าบ่มาก
ถึงเอารถพ่น ถึงเอารถพ่นนำมื้อนี้มาเบิ่งคนพ่นมือ <laughs> พลังงานมือเนาะพุ่นน่ะ ตีหน้ากระดานลวดเลยเนี่ย แล้วเสร็จเลยหน้าหนึ่ง
ถ้าไปถิ่มสมัยเก่าเลยแม่
อ๋อว่าถิ่มสมัยเก่าอันนี้นี่สมัยเก่าเป็นที่ที่จักกี่
อ่า
ว่านกล้าได้เคยว่านเทียบว่าเจ้า
เฮ้ยที่ไอ้เขาเคยเห็นไปหอดไถนา
ที่ อู้ไถหน้าโอ้โอ้เก่งตัวเนาะปั๊บ
เขาค่อยมาก็เคย
แสดงว่าเกิดโดนต้นสัน
เกิดโดนก็จะจะมาสี่หกสิบหรอ
<laughs> ว่ากันดอกนะพี่น้องเป็นว่าหยอกเสือเป็นนุ่มๆอยู่นะนี่ เป็นนุ่มๆอยู่ ดูนะโอ้ยแน่นอนแน่นอน มัดแอดแตดเลยหนาเดียวมัดปลอมกันเลย
เขาบอกตลอด
ของด่าสมคือไปกวนบุญว่าขู่เดียวคือกันว่าเหมือนที่ห้างบ่ติตั้งแต่น่ะ
ครูใหญ่เขาครูใหญ่
เฮ้ย อ๋อครูใหญ่อันนี้ครูน้อย <laughs> เบิดเดียวเบิดเดียวหนาหนึ่งมัดตลอดเกือบติดตลอด ตัวน้อยตัวใหญ่นะเนี่ยเนาะลูกออดนี่นะ
ตัวน้อย
ลูกออดตัวน้อยเออตัวน้อยเอาก็ละใส่ขี้เอา มันบ่ได้กินจักเที่ยอยากอยู่เด้ผมก็ได้
เลยว่าทีเลย บ่บ่บ่กาเกี่ยวบ่กาเกี่ยวเอา
เอาคือเก่า
อย่าไหลไป หึ
ยิ้มผู้หนึ่งนี่นะ
อิ่มผู้หนึ่งไว้อิ่มสองคนเด้อมีสองคนน่ะ <laughs>
กินยัวมือยิ้มผู้หนึ่งแหละกินครับไงกับว่ายิ้ม
อืมอิ่มผู้หนึ่งนี่ใส่อิ่มผู้หนึ่ง ใส่
ก็ปั้นเขามันจะตายหมดก็
แม่นปั้นเขาก็ตายอีกแล้วโอ้พี่ฮอด
ตายเบิดตัวโตเลยล่ะหมูอยู่หน้าพุ่นปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่มันไปไถหัวเตียสอง
นี่ฮอดปลาซิวว่ะ
ปลาเที่ยวปลาขาวหน่อยมีหมดวะ
อืม
ว่า น้ำมันก็ขึ้นหน้าเนาะ
นั่นบ้า เว้ย
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแหละ
ตัด ไอ้งัวเลยไงมาก
ไอ้โน่หมู่ใดมันหลายหมู่นี่ติ
นี่หมูนี่แหละมันหลายครั้งนี่
โอ้เอิ้นหญ้าโน่ติ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเบี้ยอยู่เนี่ย
โน่ เออโน่ยังก็โน่หินน่ะเนี่ย
โน่หยังก็
โน่หินบ่นะเพิ่นว่า
ผมก็เคยเห็นอยู่เคยลกอยู่แต่ผมบ่รู้จักว่าเป็นหญ้าโน่วะ
บ่บ่แม่นโน่ขี้กล้วยโน่ขี้กล้วยต่างหากไอ้นี่โน่หินบ่นะ
เดี๋ยวเบิ่ง
โน่หิน
โอ้โน่หินโน่หิน
โน่หินมันว่าเออ
หญ้าโน่หญ้าโน่หญ้าโน่
นี่ละลกลกใส่รถพ่วงไปถิ่มปีละสามรถสี่รถบ่เหมือนจะเกีย
ให้ ตั้งให้เดียวเนี่ย
ให้เดียวเนี่ย
<laughs> มันหลายโอ้ปีนี้เฮ็ดให้ควายเนาะ
ก็เลยว่าสิตัดแม่มันงัวบัดนี้วะ
ปีนี้เฮ็ดให้งัวเนาะไม่สิว่านเขาให้งัวพะนะ ว่านเขาไว้ตัด
เจ้าของแก้ไปเดี๋ยวแท้
เอาได้ไหมเนี่ย กินหมกน้ำเลยเด้อมื้อนี้ นะบ่ต้องปล่อยดอกมันได้หลายแล้วบ่ปล่อยดอก
ปล่อยปล่อย
บ่บ่บ่หมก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 
ศูนย์พัน
ไปกินหมกน้ำมื้อนี้สิอยู่กินหมกหวกแล้ว <laughs> บ่ปล่อยบ่ปล่อย <laughs> สิไปปล่อยจังได๋
ปล่อยเอา กินน้อย
บ่
สิศูนย์พันน่ะ
อาหารวิเศษอาหารสุดแซ่บอาหารแซ่บอีสานเด้ออาหารแซ่บอีสานเด้อ
เบิ่งบาดนี้บาด ทางตัวน้อยวะ
อาหารแซ่บอีสานเด้อหมกหวกเนาะอะไรสิแซ่บต่อ หาบอกเจ้าก็ได้
ตอนน้องว่าสิตายหมด
ปั่นเขาลาเด้อ ปั่นเขาลารถปั่นทั้งทึ่งท่านลงมา ทั้งนี้ว่านถาสอนหวกพร้อม
เป็นหยังลูก
โอ้นี่แหล้วมาหน้าสมัยใหม่เนาะ มาหน้าสมัยใหม่กินข้าวกล้องหมดเด้อ <laughs> กักกักกัก โอ้ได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 ้อาหารกล้องอีหยังน้าเนี่ยนะ หึ
อันเดียวกันละ ผัดตะเภาหมูตะเภาไก่
โอ้ยาก็ได้สั่งได้แม่นบ่ ผัดไข่ก็ได้ติ หึ ผัดไข่ก็ได้
ตะเภาหมูตะเภาไก่ละ
ไอ้กะเพราหมูกะเพราไก่อยากอะไรก็สั่งเอา
ของอีตวนละวะ
อยากอะไรก็สั่งเอาวันเถอะโอ้ ว่าหน้าสมัยใหม่เป็นตะกี้เป็นดังไฟควนหินหินน้ำเถียงหน้าแล้ว อ๋อหัวกันสอดมาหันแล้วเนี่ยเนาะแม่นวะ โอ้นี่เด้อเจ้าของหน้า <laughs> เจ้าของหน้ากินข้าว <laughs> เฮ็ดได้ผู้เดียวเนาะ เฮ็ดได้ผู้เดียว
คันคัน คันอยากเพิ่มอีกเฮ็ดไข่เขาเฮ็ดไข่ดาวใส่ให้ตัว
ไข่ดาวอีก เพิ่มเงินอีกดิ
เออคันอยากเพิ่มเงินอีกไงบอกเฮ็ดไข่ดาวหน่อยนึงเด้อเพิ่มไปอีกเงิน
ครับ โอ้ขัดสองหน่วยก็เพิ่มอีก
เพิ่มอีก
โอ้ได้หมดมันเถอะ
ได้เหมือน
โอ้ <laughs> เออ
บ่แม่นนี่บ่แม่นสิห้าสิบบาทติเนี่ย
เฮ้ย ใส่เบิ้งจะเสียบต้นเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเบิ้งเด้อเนี่ย โอ้มันได้หลายก็เข่าบ่ต้องหมูเนี่ย ปัด <laughs> แถบตะเสียบ <laughs> มันน่ากินข้าวกล้อง แต่ว่าจะกี่มันดังไฟควนหอมๆน้ำ ให้หน้า หาหน่อไม้มาแกงเนาะ หาหน่อไม้มาแกง หาปลาก่อนหาสอนปลาซิวไปสั่นแล้วปลาซิวหวกไปสั่นแล้ว
คันไข่หน่อยนึงอีกเพิ่มอีกสิบบาท
เดี๋ยวไข่หน่วยหนึ่งเพิ่มอีกสิบบาทถ้าสองหน่วยก็เพิ่มอีกยี่สิบ เออสั่งได้สั่งได้เนาะสันเนาะ บาทมันเป็นวัดเขาเด้อมันวัดตีแท้บาดอ่ะ
ถ้าเขาไว้ใจตัดถึงว่า
โอ้อันนี้ตัดแหงว่า เบิ่ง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  <laughs> อุ้ยอุ้ยขักก็วัดกาเลยเบิ่งเด้อเดี๋ยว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  เนี่ยเป็นไดเป็นได เออ เป็นว่าว่านเป็นไถงัว นี่เด้อ เออไกลแล้วแล้วไกลแล้วแล้วให้วันถ่ายงัว ช่วยกันข้าวเดียวบึบบับบึบบับ มันจะเกิดว่าละวันที่ประเดี๋ยวนะสม ฮะ
ว่าเกิดจะไปวางไหนล่ะ
มาพอดีเลยเหรออยู่หันน่ะเออเดี๋ยวอยู่นี่เดี๋ยวอยู่เวิ้งทอกระดง แล้วที่บ้านแล้วละติ
บ่เหลือกลาง
บ่จักกลาง
ทั้งปุ่นพระท่านวานนี่
อืม
พระท่านวานกับไฟหลุดตัว
เจ้าสอนไว้
มัน
ไถมันก็ตัวห่วงมันเป็นได
ไม่
ไถ
นี่เด้
ไถไถ โอ้นี่เจ้าสอนไว้
เท่าไหร่
ข้าวเดียวเนี่ย
เออ
โอ้ได้หลายดิเนี่ย
<laughs> ได้หลายจ้ะอันนี้นะ
อืม เอาให้เล่าเลย ขันเจ้าบ่เอา ขันเจ้าเอาไปแกงขันเจ้าบ่เอาไปแกงใส่บักบม บักต้นบักต้นบักบวบ
อันนี้ตัวน้อย
นี่หยัง เอาใส่
หัวเอาเลย
ต้นนี้ต้นนี้เราก็มักต้นนี้ล่ะ
เพิ่นสอนว่าหัน
เออ
เออโอ้ได้ตืบกันไปมาได้หมก
นี่เออต้นนี้เราก็มัก
ตัวน้อย
เฮ้ยหน่อยกับซ้ำ
ไอ้นี่ตัวน้อยวะ
ได้ตืบกันแล้วว่ามันได้หมกบักไงแล้วตินี่
กระมังครับ
ว่าให้ตัวน้อยเดี๋ยว
แม่นหรือ
เป็นไงนะ
ผม
ได้หลายแล้วเนี่ย
ว่าหลายสิ ไอ้นั่ง
ได้หลายแล้วเนี่ย
ไปสวนให้ไง
ปูน้อยก็มีท่าน ปูน้อยใหญ่ไว้เนาะ
ตัวน้อยให้นี่ไข่รุ่น ไข่คนละหุ่น
อืม โอ้ลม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  คนก็ลมแล้ว เออพี่น้อง หลังจากว่านมือแล้ว ปั่นได้บัดมาปั่นแล้วรถมาปั่น ว่านมือกับว่านเครื่องพ่นกับรถพ่นมันก็บ่คือกันปานใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าแนวปั่นเดียวคือกันอยู่แต่ว่าแนวปั่นคือกัน ตรงนี้ว่านมือเด้อพี่น้อง ใส่คนว่านเนาะบ่ได้ใส่เครื่องพ่นเด้อ โอ้หม้องนี้มีน้ำเด้อนี่ สอนหัว อืม ละเอียดยิบเลยปั่นใส่น้ำปั่นใส่ต้ม เพราะว่าเขาสิเกิดว่าสละขันบ่มาวานทั้งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาติดตามรับชม ขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเพิ่นหว่านข้าวด้วยมือ หว่านข้าวด้วยมือแล้วก็เอารถปั่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยคันว่ามันลงต่ำก็บ่ลงอีกเนาะ ลอตเตอรี่ก็ได้ ปรับลงอีกว่าเป็น มันหม่องน้ำมันค่อยยกเลี้ยง